กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซีทุกท่านเด้อพบพ่อ
แม่เรามีอะไร
เอามาเกินโพดแล้วเฮ้ยอัน
กับซองสานีป่า
หืม
นี้นั่นเอามาโพดเอามาโพดย่านผัดบริละ
ป้ามาเด้อจ้ากินแกงหน่อไม้นำกันเนาะ
บ่วง
อืม
บ่วงเจ็ดพัน
โพดโพว่าแกงหน่อไม้
สบายดีพ่อแม่พี่
เต็มคำซ้ำเล็ก
สบายดีพี่น้อง
น้อง
เลยท่านผู้ชม พอนานๆกินเท่าหนึ่งมันบอ
แมน
แมน
เฮาก็เลยกินแบบ
จัดไปเต็มที่
ป้า
อืม
เป็นไดแซ่บบ่จ้าโพดโพ
อืมแซ่บ
เป็นไดแซ่บบ่
แซ่บสุดยอดจังสีพี่น้อง
อืม
กินกันสามคนเด้อท่านผู้ชม
กินแต่แรกกับบริขาพักอันเพื่อพักดอกไม้
แล้วจะมาเอิ้นพักดอกไม้
พักดอกไม้แล้วมันใบคือดอกไม้
สบายดีพ่อพี่น้อง อันนี้กินข้าวยำบ่ายเด้อบ่แม่นกินข้าวยำเที่ยง อืม ไม่ไหลบ่เว้ย
ไม่ไร
ทำไมล่ะ อืม สวยหน่อย เออเนาะ หน่อไม้มันมวนลงบ่ มันก็ปู
ไปเบิ่งลงครับ
เอ้ย ว่ากันหัว มามาพี่น้องแซ่บๆ
กล่องโรเทอร์เลอร์อยู่พี่น้องเลย
ได้พากันสบายดีอีกรอบพี่น้อง
อืม
กินกิน
แกงห่อนๆถ้วยเดียวนี่เฮ้ย
โอ้ยกระถอเดียวกินเบิร์ดเบอตักมามันกินเบิร์ดแล้วนี่
สิสิอิ่มบ่นี่
เทเบิดหมอเลย พอดีได้นี่หมอนี่
อืม
ใส่กะละมัง
เออมีเอฟซีบางท่านเพิ่นว่าเพิ่นถืออันตักแกงถ้วยเดียว
อืม
อืม
ของบ่เฮ็ดแกงสองถ้วย
กินสองถ้วยแล้วบ่แซ่บเนาะ
นี่อยู่แล้วกินอันโอ้ปลาซิวให้บลักใส่มา ครับอืม
ฮ้อน
อืม
พ่อแม่กินข้าวบ่
เพิ่นก็เศร้าไว้ได้เพิ่นก็
ฮักกะเช้านี่แหละตกอยู่บนมือบนเว้น
ต้มปลากินกับต้มปลา
อืม
เข้าตัวไหนไปใส่กับบ่ได้พี่น้องเว้ย เอกเอกอยู่ อืม
นั่นกระทำไปใคร แล้วมันก็น่าอยู่ก็เคย เสือ
โอ้ตอนใหญ่ขนาดเลย
ไปน้องอันนี้ไปยามปลาอะไรอยู่บ่
ใครจะกินกับอย่าเกรงใจเนี่ย
อะ ยามมาเลยยาย ยายย่างลิ้น อืม ฮอน ลกปากลกคอเลย ลงไปเลย
มันจืดจืดจะบ้อนหน่อไม้อะ
สาวหัวแตกมาอย่างมากบ่ หึ
จืดจะบ้อนหน่อไม้
จืดจะได้ไหม
อ๋อกระปูกับปึงสุเปิงเชิงอย่างเงี้ย แล้วออนมาลายมั้ย
แล้วอันนี้เพิ่นสิกินกับปู ว้าอันนี้ ทำไมยังจะมาใหญ่ ตอนเดียวจะเต็มอ่ะนี่
ตอนพิเศษ
พิเศษให้กินได้
มันบ่แม่นแกงหน่อไม้ดอกพี่น้องแกงกับปู
<laughs> แกงกับปูปู
สำบายดีเด้อพี่น้อง ของหมักไหมน้องอันเนยกินนะแม่
กิน <laughs> น้ำมันใหญ่
ทำไมใหญ่เหียทำ
อาพระเจ้ากองเนาะ
โอ้ยสามสิเมนแหละสนี่
อืม
ปลาละไม้ ยังยังบ่ตายเลยยังเต้น
ปูกระเทียมแซ่บกระปูมันยำ
มันบ่
มัน
อืม ขั้นใกล้ปานในเสื้อแหละมันตกบ่ทันแหละ อืมเขาโบราณเพิ่นว่า
ข้าปลาข้าว
แม่นข้าพระเขา
กินข้าวยำบ่ายพี่น้องเอ้ย
น้ำหอยมากบ่เหมือน
เด็กบ่อยู่เงียบ มาก มันตั้งแต่มันมีรถเที่ยวเลยแทน เงียบเลยมัน
อืม น้ำมากรับทางเพิ่นบ่ ว่าสิชวนน้องหนาไปตึกสนุกอยู่ทางพี่
แม่
เขาบอกทางทางมาก
บ่ไปตึกแน่นี่ก็ได้เลยนะ
หาปลาถึงเรื่อง อะไรวะ
ก็คอกับเขา
เพิ่น เพิ่นไปทางพี่
จะไปอยู่ห้องเฮิงว่ะ
ก็อยู่เพิ่งเติบไปแล้ว อยู่คนเดียวก็คิดยากเดียว
อืมเนาะหาเอาหาเอาเลยทำได้เนาะแม่
น้ำไหลแห้งแห้ง
ถือคูบาทบ่
อืม คือกูบาท
อืม อืม
ที่ทางครัวบ้านเฮา ทางไหนาแถวหนทาง
อืม
มันยืนตึก
กี่กวาง
อืม
พอได้แล้วยังไม่ขึ้นมา
กี่จับเลย
มันไม่ขึ้นมาบ่
อืมอืม
จะว่าเราได้ไปเนาะ
น้ำโยมเห็นได้แล้ว
เออสิไปหาสิไปตึกนำเราปะ
กินแล้ว
ว่าย่ามปลาลงแล้วแม่
อืม
คือก็ใช้ไปได้ปลาลง
แม่ย่ามนี่ปลาลงมีถูกหมอง
อืม
แม่น้ำบ่ข้างบกต้องบ่ให้หลบเข้ามา
อย่านำทันบก ผู้ได้ก็ได้ได้ปลานะ
เนาะ อืม
เอาไปที่มาว่างได้ท้องพัง
โอ้
เนี่ยปลาในหน้าเราเนี่ยสองทางเนาะแม่
อยู่หัวมันสิจำได้มันบ่หาทางของบ่
เขาติดมือห่อนยังสิใหญ่อยู่
แกงหน่อไม้ก็ห่อน
มันเป็นใบคือต้มมาบ่
คนดูเขาเขาติดติดมือ
อ่ะอืม
หย่อยจากของ
อัน ย่างไปเมื่อเช้านี่มันพยายามตรง
หรือยัง
เห็นแต่กบอันนี้ก็ตกใจแบบเลยมึงว่ะ พยายามตรงกูหนาบ่อายแต่มึงอันนี้ก็
อืม
แตะแตะลงไป
อืม
บ่ฮู้ได้ว่าเป็นไผ เห็นเห็นแต่กบอัน
บ่ได้เป็นไผค่ะ
อืม
มั่งลงไปมึงกูนั่งมาเทือนแท้ว่ะ
อืม
นั่งเทือนแท้ว่ะ ย่างไปใกล้ๆแบบเห็นพญาจอยย่าง
อืม
โอ้
อืม กระปูให้สำรานเนี่ย
เนาะเล่นอะไรถือกระปูเพิ่น
มันกินปลาเบิด ปลาน่ะบ่ย่างดอกมันกินไปแล้ว
อืมกับปูหลายเนาะ
บ่กินดอกกัด
อืม
มันเหนีบ
นี่แต่ว่าใต้มุ่น
อืม
ปลาซิวกับเปื่อย
แต่ว่ากระปูหนีบแล้วก็มันตายตายถึงหน้ามันก็เลยเปื่อย
แม่น
เห็นแล้วแล้วปลาแดง
แล้วเรา
ในเป็นตาแซ่บเยอะ
คือ
เว้ากับชะนีป่าวะ
อืม
เฮ็ดดีๆเด้อ ถ้าเป็นเน่านะโจมมาเฮือนเลย
หนาวโจมไม่ข้างทางครับพี่น้องใครจะได้ก็เอา
ได้ซ้ำไหม เต็มอ่ะ
เพิ่ง
อืม
อืม
เพิ่ง
ได้หายสองหาย
เดือนละสอง
เอาขึ้นไปใส่ปลาแดก เห็ดไว้กินยำนั่นยำหมักม่วง จะหน่อยยำยำแรงส่งหมักม่วงว้าย
มา
ปลาแดกปลาซิวปลาเจียวหวานโอ้แซ่บ
ปีหนึ่งก็ได้ปลาแดก ปีหนึ่งปีปลาย
ปีหน้าจังกิน ปีหน้าครบครบรอบย่ามนี่แหละ จังกินได้
อืม
แม่น
ครบรอบปีไปแล้ว
สามเดือนก็กินได้
บ่ได้ยังบ่เป็น
สามเดือนนี่นะ
อืม
กินห้าก็ต้องต้ม
อืม
ต้องต้มคักแน่
ได้ต้มไว้กับปุกหนึ่งต้มปลาแดกปรุงเรียบร้อย ปรุงใหญ่นะ
ใส่น้ำมาต้ม
อืม
มันพอมันจาง
ใช่ฮะ
ๆต้มกับปุก
ปลาแดกน้อยหนึ่งต้มได้ได้กระปุกหนึ่งมันง่ายเลย
อืม
อืมก็ดีแต่ แต่น่ะเวลาฉันจะตวง
ใส่ตำหูเนาะ
อืม
ตำหูร้อยเหรอ เมื่อยิบนะตอน
ตอนนะ
ตอนนี้เมื่อยิบแล้ว
มาแล้วข่าวนะเฮ้ย ว่าข่าวยังบ่มา
นะ
สามโมง
ฮะ
สามโมงเลยข่าวยังบ่มา
อืม เมื่อวานที่สามเลยอืม โหแท้ ตัวห้างกระเจี๊ย
อะไรล่ะ วันเวลาผ่านไปเร็ว วันเวลาผ่านไปไวปันโกหก
อืม อยู่บ้านคือว่า เดือนหนึ่งกับแป๊บเดียวคือว่า เนาะ นะไปทำงานอยู่ไทยนะรอเงินเดือนออกเลยคือว่าเฮิงแต่
ก็บ่ได้เฮิงเนาะงานของมือของมือแป๊บเดียวค่ะเดือน
ว่าเฮิงเฮิง
มันก็เป็นปกติอะไร แซ่บท่านผู้ชม เกี่ยไปเกี่ยมาอยู่ อืม
ที่หาตอนน้อยบ่
แม่
อีกที
คลิปนี้ค่ะก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่ายเด้อท่านผู้ชม ขอบคุณหลายๆสบายดี